ดีได้เสียแฟนมวยเซียนมวยต้องติดตามงานนมัสการพระเจ้าใหญ่ขุมคำนะคะคู่มวยดีเจจอยก็ไล่เลี้ยง ตั้งแต่ช่วงต้นๆเดี๋ยวก็จะเพิ่มเติมอีกละค่ะทุกๆศึกนะคะใกล้ๆอืม ค่ะ
มาดู คู่นี้ครับ แดงนี่จาก ตระการพืชผลนะครับ ซ้อมอยู่ค่ายสิทธิ์ดอกจิกของอาจารย์ดอกจิกเล็กสอสุวรรณนะครับนี่คือเพชรดอกจิก สิทธิ์ดอกจิกครับทางฝั่งมุมแดงครับ จากตระการพืชผลอุบลราชธานีครับส่วนมุมน้ำเงิน ผู้หญิงนะครับผู้หญิงผู้หญิง
เออ
หลายท่านหลายท่าน
เสียวินสงสัยเหมือนกันนะเมื่อกี้อืม
สงสัยเอ๊ะผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงนะครับ
ค่ะผู้หญิงหล่อ
ครับเป็นประเภทสาวหล่อครับเพชรปลายฝน
อืม
มาม่าซังมวยไทยนะครับนี่ปัจจุบันก็ซ้อมอยู่มกชศรีสะเกษครับหรือว่าซ้อมอยู่ที่วิทยาลัยพละ
ค่ะ
ศรีสะเกษครับ นี่คือ คู่มวยหญิงนะครับชิง ห้าพัน ครับ
ต่อจากคู่นี้ก็จะไปที่ พยัคฆ์สิงห์นะคะกับโอเล่นะคะก็ขึ้นมารอมาเตรียมเลยนะคะ ทีมงานพยัคฆ์สิงห์กับโอเล่แล้วก็จะมาที่เสือทองคำ
ครับ
กับเพชรเมืองเดชไปที่น้ำเพชรฟ้าทลายโจรสิริมงคลรถบัส ยอดมาลีเพชรเกรียงไก่ตามนั้นนะคะ
ครับนี่มุมแดงครับอาจารย์ ดอกจิกครับ อดีตมวยดังครับขึ้นมาเป่าคาถาให้กับลูกศิษย์ ส่วนน้ำเงินนี่ มาม่าซังมวยไทยครับ ชื่อมาม่าซัง มาม่าซังนี่ก็ บางบางท่านอาจจะเข้าใจเป็นบะหมี่ไม่ใช่นะมาม่าซังนี่เหมือนกับประเภทขาโจอยู่ในมาเก๊า
อืม
มาเก๊าเป็นประเภทขาโจ
ชื่อฉายาเนาะเออ
ฉายามาม่าซัง
ให้ได้จดจำกันหน่อย อ่ะ มาที่ห้ายกแล้วค่ะห้าพัน เพชรเพชรเหมือนกันค่ะเพชรดอกจิกนี่แดงน้ำเงินเนี่ยเพชรปลายฝนอุบลชนศรีสะเกษ ก็บอกว่าดอกจิกเล็กสาวสุวรรณีตะการพืชผลก็ฝากไปด้วยนะครับเปรียบมวยเพิ่มยี่สิบสองมกราคมนี้ ยี่สิบสองมกราคมโซนบ้านกุศกรเปรียบกันที่โรงเรียนบ้านกุศกรนะคะชกสามมีนาคมบุญบ้านค่ะ บ้านกุศกรโดยท่านนายกบรสิทธิ์ชื่นใจมีดอกจิกเล็กสอสุวรรณคุณอุ๊ดเอกบางไทรสันติพอเมืองอุบลร่วมกันประสานคู่มวยนะคะสามมีนาคมนะ แล้วก็โซนอำเภอเดชเปรียบเหมือนกันค่ะยี่สิบสองมกราคมตลาดบ้านป่ามงอำเภอเดชชกยี่สิบสี่กุมภาพันธ์มวยกลางวันนะคะยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ชกกลางวันตลาดบ้านป่ามงอำเภอเดชโดยกุหลาบขาวแล้วก็ท่านอาจารย์วิชัยนครเมืองเดชค่ะ
มาดูยกแรกครับ คนที่สู้กันที่ห้าพันครับ ประเภท สาวจริงหญิงแท้นี่อยู่มุมแดงครับประเภทสาวหล่อนี่อยู่มุมน้ำเงินครับ
อืม นี่
ชอบแบบไหนครับ
ชอบ
ชอบแบบไหนครับแดงนี่ประเภท สวยสังหารครับ
น้ำเงิน
นี่สายหล่อสายหล่อสายหล่อ
ครับ อย่าหอมแก้มกันเนี่ย ห้าพันห้าพัน
ไม่ไม่ ไม่ทราบว่าพี่สนนี่มาด้วยหรือเปล่าครับยอดคุณพ่อ
อืม
ไม่ได้มาครับมามีปิ่นมณีนี่ ทีมงานโอ้ทีมงานใหญ่จากมกช ศรีสะเกษครับ
ค่ะ
มกชนี่ย่อเป็นชื่อย่อนะของ มกชมหาวิทยาลัย กีฬาแห่งชาติ
หนึ่งยกผ่านไปนะคะดูก็หุ่นหุ่นก็ได้ได้กันละเออไม่ว่าจะเป็นแดงน้ำเงิน
อาจารย์ เสวินยอดมวยสยามย้ำนะครับย้ำนะครับใช้กรรมการชุดนี้ไปตัดสินนะ วันที่ยี่สิบสามครับนำโดยอาจารย์ สำราญโสธรพิทักษ์สกุล มีอาจารย์ชัยณรงค์ใจตรง
อืม
สมเพียรชัยสุวรรณ
ค่ะ
อาจารย์โคสิทธิ์ตุปกุล
บหลงทางแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แล้วก็มีครูหน่อยครับ
ค่ะ
ชัยวิวัฒน์วานินพัฒน์นะครับ
งานนมัสการพระเจ้าใหญ่ขุมคำนะคะแล้วก็มีรายการมวยดีบอกย้ำอีกครั้งว่า ธนูเพชรวินอุบลจะเจอกับเพชรเมืองใหม่นักบินอะไหล่ยนต์รถบัสปอพรพลยิมจะเจอกับสายตรวจวินอุบลแล้วก็เพชรสันติคิตตี้มวยไทยเจออินทรีทองในแพทย์วีรชนคมเพชรเกียรติทอฝันเจอมังกรขาวสจิตประเสริฐพร้อมด้วยคู่มวยได้เสียเต็มรายการนะคะฝากไว้ด้วยยี่สิบสามมกราคมศึกนมัสการพระเจ้าใหญ่ขุมคำบ้านขุมคำตำบลแก่งเค็งกุดข้าวปุ้นค่ะโดยเสียวิญญาศรีธัญรัตน์แล้วก็อบตศักดิ์ดอนติ้วรับประกันความมันค่ะ
คุณต่อไปนี่เรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะครับคุณครูนพรัตน์ทองขาวคุณมังกรทัดเทียมแล้วก็ผอ.สุรพัฒน์สาธุพันธ์นะครับ
ค่ะ
อ่ะมาดูยกสองครับ บนเวทียกสองครับแดง เพชรดอกจิกเพชรปลายฝนนี่น้ำเงินครับแหมฉายานี่ยิ้มพิฆาตครับ เพชรปลายฝนลายนี้ครับ เพชรดอกจิกนี่พยายามเปิดเกมเลยครับโอ้โหโดนโดน ตัดล่างครับ โอ้นี่ถือว่าประเภทสมองมวยไอคิวนะครับ เพชรปลายฝนครับ ช้าช้านี่ถือว่า โอ้ทางเพชรปลายฝนนี่ประเภทฝีมือครับมาต้องทะเลาะเลยครับมาชนเลยครับ เพชรดอกจิกชนเลยครับ ยกที่สองนะครับ ดูครับพยายาม ส่วนทะเลาะนะครับเพชรดอกจิก มุมแดงครับ ยังมีแผนในใจครับโอ้ลงล่างครับเพชรปลายฝน ขยับ คนนี้ห้าพันนะห้าพันนะ มาใหม่แล้วครับ ลงล่างครับพยายาม เล่นไปที่ฐานล่างเลยครับเพชรปลายฝนครับ มาดูครับมาอีกแล้วครับขวาครับ เอามีโอกาสได้ถึงตัวหรือเปล่าครับเพชรดอกจิกครับ อืมมาดูครับเหลี่ยมครับ
โอ้วันนี้เซียนมวยเดินสายของเราขอบคุณไปยังท่านผู้กองวุฒิชัยเหล่ากสิการด้วยนะคะ ไปใกล้นี่ตาม ให้กำลังใจสายมวยของเราแล้วค่ะช่วงนี้แฟนมวยเซียนมวยมีเดินสายทุกวันนะคะ อาจารย์บอยโนนปูนทีมงาน อึ่งอุบลเจ็ดแปดเก้าไทเกอร์ด้วย
นี่ครับ ป๋าผมมินพินเพชรมามามาลุ้นละทางฝั่ง มุมน้ำเงินครับ โอ้โห โอ้ดูครับ โอ้ ไม่ถึงตัวที่ไม่มีโอกาสได้ แทงเข่าเลยครับเพชรดอกจิกครับมาต้องเดินให้เร็วเลยครับแบบนี้ครับนี่ยกสองครับ มาสายพลิ้วอยู่แล้วครับเพชรปลายฝนครับนี่พลิ้วออกขวาออกซ้ายครับ ต้องไล่ให้จนเลยครับเพชรดอกจิกนี่ต้องไล่ให้จนครับ
เพชรเพชรดอกจิกเพชรปลายฝน ห้าพันห้ายก สองยกผ่านไปนะคะ โอ้ท่านสทบอลช่วงนี้เดินสายเยอะ ต้องปรึกษายาดมเจ็ดป่าช้ากับคุณหมอสมควรเลยช่วงนี้ ไป happy birthday to you หลานสาว ลูกสาวคนเก่งคนสวยของเสียหนึ่งหนึ่งชัยวัฒน์นะ เมื่อวานนี้ใช่ไหมฟัง สว่างวีระวงศ์ฟังพี่บุญ เอาเบายังเรื่องคนโสดเขา <laughs> อาคู่ต่อต่อไปก็เตรียมไว้นะคะคู่ต่อไปก็ขึ้นมารอมาเตรียมมานั่งรอไหนนักมวยนักมวย ทีมงาน พยัคฆ์สิงห์สอสองสิงห์ครับเจอกับโอเล่โรงเรียนกระเทียมวิทยา
ครับ
คู่ต่อไปต่อจากนั้นเสือทองคำเสือเสือ จะเจอกับเพชรเมืองเดช แล้วก็ต่อที่น้ำเพชรฟ้าทลายโจรสิริมงคลรถบัส
ครับ
ยอดมาลีเพชรเกรียงไกรตามนั้นนะคะ
แล้วก็ทาง ทีมงานกำนันจาก บัวน้อยนะครับนี่ ฝากข่าวผ่านทางสุทินพินโยนะครับนี่ทีมงานของเสียชัยครับ เชิญไปชมมวยดีที่ดอนปูตาอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ
ทีมงานของเสียชัยสหพยัคฆ์นะครับทีมงานกำนันลือครับอ้าว
เออ อ่าติดตามติดตามกันพี่น้องบนเวทียกสามค่ะเพชรดอกจิกสิบดอกจิกนี่แดงเพชรปลายฝนมามาสั่งมาของเงินฮะฮะ
อ้าว อ้าว
หมอหมอ
ดูไม่ทันดูไม่ทัน
โอ้
โอ้ ไม่ไม่ทราบว่าโดนอะไรครับ
เออ ผู้บรรยายก็กำลังกระตุ้นความมันอยู่พอดี
โอ้ ครับ ช่างภาพบอกว่าโดนแข้งครับโดนปลายเท้าครับ ยกสามครับมาแล้วหนึ่งนับครับ เพชรดอกจิกครับมาโอ้ย
โอ้ คือเหตุเท่าแห้งแต่ละตัว เออนาทีบนเวทีเนาะบว่ากันเอา
โอ้
ขอบคุณ
นับนับแรกนี่โดนปลายเท้า นับที่สองนี่น่าจะเป็นหมัดครับ
จบลงไปในยกที่สามนะคะ อ่ะดีใจกับทีมงานเพชรปลายฝนให้กำลังใจกับทีมงานเพชรดอกจิกด้วย
โอ้ย
ขอบคุณท่านว่าที่ร้อยตรีกาญจนาวาสนสิทธิท่านผอ.กาญจนาผอ.กกทอุบลราช